พามาเที่ยวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซครับท่านผู้ชม <coughs> นี่เลยครับมองไกลๆก็สวยสวยนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ข้างไกลๆก็ออกไปนู่นก็จะเป็นภูเขาไฟเขียวชอุ่มสวยงามนะครับท่านผู้ชม น้ำโขงช่วงนี้ก็ขึ้นกัน เยอะนะครับน้ำเหนือไหล มา ก็น้ำ <coughs> พื้นที่ของเราก็มีอยู่แล้วน้ำเหนือก็ไหลมาอีกที่นี้ก็เยอะนะครับน้ำโขงนะ นู่นครับ ฉากนี่สวยมากๆนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังภูเขาควายเขียวชอุ่มนะครับแต่ว่าภูเขาก็ <coughs> ไม่ใช่ภูเขาบ้านเรานะครับเป็นภูเขาฝั่งประเทศลาวนู่นนะครับ ทำให้ฉากนี่สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ ฉากหลังเขียวชอุ่มงามนะครับวันนี้จะพาให้ท่านผู้ชมไปรอบๆสะพานนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ดูใกล้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายๆก็จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลยตรงนี้นะ ฝั่งทางติดทางฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ จะพาเข้าไปท่านผู้ชมไปดูนี้เลยนะครับท้ายๆนะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็ดูใกล้ๆไปก่อนนะครับดูในหลายแง่ในหลายมุมนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับณวันนี้เวลานี้นะครับ สวยนะครับฉากนี้ก็สวยจริงๆเลยสีเขียวชอุ่ม งามตาแท้ๆเลยนะครับฝั่งประเทศลาวนะครับ ช่วงนี้จะเป็น พอเลยขึ้นไปหน่อยก็จะโค้งนะครับน้ำโขง อันนี้ก็จะมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับบ่าวบึงกาฬวันนี้ขับรถทั่วเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด่านนะครับด่านทางออกด่านนะครับทางออกด่านทางเข้าด่านนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับนี้จะเป็น สะพานนะครับ นี่เลย อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูความงามของสะพานนะครับอีกหน่อยเราก็ได้ไปเดินตรงโน้นแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬก็ไปเดินแล้วล่ะนะครับ เดินแล้วนะครับข้างบน นี่เลยนี่เลยนะครับ โน้นลงน้ำโขงนู่นเลยครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับทางนี้จะเป็นทางเข้าด่าน แต่อยู่ด้านหลังจะเป็นทางออกด่านนะครับ มันมี2เลนนะครับ2เลนเลนซ้ายเลนขวาเลนด้านตะวันออกจะเป็นทางเข้าด่านนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ทางฝั่งนี้จะเป็นทางออกด่านนะครับ ทางออกด่าน นี่เลยครับทางออกด่าน ก็ยังเก็บงานกันอยู่นะครับยังไม่เรียบร้อยกันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับงาน สะพานมิตรภาพไทยลาวยังเก็บตรงโน้นเก็บตรงนี้อยู่นะครับยังไม่เรียบร้อยยังไม่ 100% นะครับ ยังไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องปลูกต้นไม้ปลูกอะไรปลูกหญ้าปลูกอะไรกันนะครับยังไม่เรียบร้อยกันที่เท่าไหร่นะครับเรียกว่าอยู่ในช่วงการเก็บงานนะครับแต่งานใหญ่ๆก็โอเคไปหมดแล้วล่ะนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไสนะครับ นู่นกว่าจะเปิดก็อีกหลายเดือนนะครับผมจะเปิดวันเดือนธันวาโน่นนะ เห็นบอกว่าวันที่ 19 เดือนธันวาจะเปิดทำการอย่างเป็นทางการเลยว่าอย่างนี้ ของในหลวงราชินีนะครับมาเปิดให้นะครับ งานใหญ่ก็ต้อง พระเจ้าแผ่นดินเนอร์นะครับมาทำการ มาทำพิธีเปิดนะครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นแล้วก็จะเป็นสำนักงานนะครับสำนักงานทางหลวงนี่แหละนะครับ สำนักงานทางหลวง ลอง ทางซ้ายทางขวาก็สวยนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าจะเป็นสวนหย่อม สวน เจาะสวนหย่อมนะครับตรงนี้เป็นลานจอดรถหรืออะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะ ลานจอดรถจอดอะไร เดินได้ สวนหย่อม ปลูกหญ้าเขียวขจีเลยครับท่านผู้ชม เดินไปรอบๆเลย
เป็นนะเป็นแบบนี้ โอ้ โอ้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เอามาปูอันนี้เนาะ อ๋อโอ้
เห็นบอกว่าข้างบนสะพานเขาก็เท อะไรลาดยางมันตอยกันหมดเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ต้นจนจบเรียบร้อยแล้วว่าอย่างนี้นะครับถามคนงาน ที่เขาทำงานอยู่ข้างบนนี่แหละนะลาดหมดแล้วว่าอย่างนี้นะครับแต่ช่วงที่ทำพิธีเชื่อมอะไรนั่นน่ะยังลาดไม่หมดนะ แต่มาบัดนี้ลาดหมดแล้วนะครับตั้งแต่ฝั่งประเทศไทยไปจนถึงฝั่งประเทศลาวนะครับสลับลาดยางข้างบนนี่นะ
โอ้กระเบื้องนี่นะ
ลาดหมดแล้วว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้จะอยู่ริมโขงนะครับ จะเป็นที่กินลมชมวิวนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะมาเดินตรงนี้ชมตรงนี้แหละครับ ดูแม่น้ำโขงมีน้ำอะไรนะครับ อันนี้นะครับ ก็มีที่ให้ชมกันนะครับ นี่เลย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 เมืองกาญ บอลิคำไซนะครับ น้ำโขงขึ้นสูงครับช่วงนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ข้างบนก็ลาดยางกันเรียบร้อยแล้วนะ
หมดแล้ว
ลาดยางตั้งแต่ฝั่งประเทศไทยจนถึงฝั่งประเทศลาวนะครับ ลาดยางหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งบนพื้นสะพานนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยนะ ลาดยางนะครับ ที่แรกหนุ่มเมืองกาญเขานึกว่าจะใช้ คตร. ไม่ใช่นะครับ เอายางมาลาดอีกทับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลย
รถวิ่งแล้ว
ลาดยางมะตอยนะครับ ข้างบนลาดยางมะตอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ฝั่งทางนี้ไปถึงฝั่งประเทศลาวเลยแล้ว ว่าอย่างนี้นะครับ เอา จะเป็นยังไงก็คอยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬ บอลิคำไซ